อะไรคะ
ทำไมฝนน่ะคิดว่าตัวเองเกิดเป็นหมาเมื่อชาติที่แล้วอะ
เอ่อจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้คิดนะคะ แต่ว่าเหมือนผูกพันกับหมาตั้งแต่เด็กตอนเด็กถูกหมากัด
อืม
อืม
หมากัดที่หน้าเลยเห็นไหมคะเนี่ย
อืม
เป็นหมาวัด
เออ
อ่าคือสมัยนั้นน่ะวิธีเดียวที่จะรู้ได้ว่าหมานั้นบ้าหรือไม่บ้า
ค่ะ อืม
คือต้องฆ่ามันเอาไปให้หมอตรวจ
ใช่
เออ ๆ ๆ ๆ
ในยุคนั้นมันมีวิธีเดียวจริงๆ
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วพอเอาไปตรวจปุ๊บหมาตัวนั้นไม่ได้บ้า
อืม
มันก็เลยเหมือนกับว่าติดอยู่ในใจของเราอ่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เลยเลี้ยงหมามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
จนกระทั่งไปวัดเอ่อวัดหลวงพ่อกวยอยู่ที่ชัยนาทแต่ไปครั้งแรกเลยค่ะที่เป็นโลงแก้วของท่านนะคะก้มลงกราบแล้วร้องไห้
ค่ะ อืม อืม
อืม
ร้องไห้แบบดีใจมากแบบบอกไม่ถูก แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรครั้งที่สองได้ขึ้นไปคล้ายๆว่าเป็นกุฏิเก่าของท่านนะคะพอขึ้นไปปุ๊บเห็นรูปรูปหนึ่งที่ท่านเหมือนนั่งอยู่แล้วก็มีหมาตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้าง
อืม ค่ะ
อืม
ๆพอมองปุ๊บข้างในอะค่ะในในจิตอะมันเหมือนไม่ใช่ตัวเราพูดนะแต่ในจิตข้างในพูดว่าฉันคือหมาตัวนั้น
อืม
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 แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาแล้วภาพมันก็ มันเหมือนว้าไปครั้งแรกที่เรากราบที่เราร้องไห้อะแบบแล้วในใจมันก็พูดว่าอ๋อดีใจจนหางจะหลุดอะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม อืม
อืม
ก็คือเหมือนกับได้ได้กลับมาเจอ
ค่ะ
เจ้าของอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนดีใจจนหางจะหลุด
อืมๆ ค่ะ
แล้วเราก็เลยเหมือนกับว่าถามเลยว่าหมาตัวนี้คืออะไรชื่ออะไรยังไงนู่นนี่นี่พอสืบจนกระทั่งรู้ว่าหมาตัวเนี้ยเขามีอายุอยู่อยู่ที่ประมาณพศสองพันห้าร้อยถึงไม่เกินสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอ่ะ
อืม
แล้วก็ตายไปแล้วก็หลวงพ่อท่านก็ทำพิธีเหมือนกับสวดเหมือนสวดให้คนน่ะ
อืม
อืม
ให้ไปเกิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
อา พอด
โอ
หมานั้
้
ี
นหมานั้นตายก่อนน่าจะตายประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบห้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้นะว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
มันคือมันคือจากความรู้สึก
อืม
ใช่ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราอะคือน้องหมาตัวนั้นที่เป็นที่
อืม
ใช่ค่ะ
อารักขาหลวงพ่อกลวยอยู่
แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันใช่เลอมันใช่เลออะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็อธิษฐานจิตในใจว่าถ้าถ้าหนูใช่จริงๆในสิ่งที่หนูคิดช่วยส่งสัญญาณอะไรให้หนูหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบตัดไปเลยนะไม่ได้หมกมุ่นก็คือแค่แค่นั้นแล้วก็หาแล้วก็ลืมไปหายไปเลยแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งได้ไปฟังเทศน์
อืม ค่ะ หายไปเลยอืม
ของของหลวงปู่มั่นหรือไงนี่แหละค่ะแล้วมันก็จะมีประโยคนึงที่ท่านแบบเหมือนพูดว่าเราอะนะเกิดมาเป็นหมาไม่รู้กี่ชาติแล้วน่าสังเวชเหลือเกิน
อืม
คำนั้นมันมากระแทก
อืม
อืม
เราก็เลยแบบมันมันเหมือนกับว่ามันมันมันลงล็อกหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆค่ะ อืม
ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าเราใช่จริงๆเราก็รู้สึกดีนะว่าเฮ้ยถ้าชาติก่อนเราเป็นหมาแล้วได้มาเกิดเป็นคนแสดงว่าเราก็มีบุญ
ค่ะ อืม
มีบุญ
อยู่นะ
อืม
แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเมื่อก่อนเนี่ยถ้าขึ้นไปสวดมนต์เนี่ยเราจะไม่ให้น้องหมาตามขึ้นไปเพราะเราไม่อยากให้เขาเข้าห้องพระ
ค่ะ อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ฝนจะเปิดเลยแล้วน้องหมาตัวไหนถ้าอยากขึ้นไปกับพี่ฝนด้วยอ่ะพี่ฝนก็จะเปิดให้เขาเข้าไปเขาจะไปนั่งสมาธิอยู่ข้างๆพี่ฝน
อืม อืม
อื
อ่าเราก็เลยมองว่า
ค่ะ
หมาก็มีสิทธิ์ได้มาเกิดเป็นคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าดูถูกหมานะ
อืม
เอ
เออ
เออ แล้วพี่พี่ฝนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคนที่รักหมามาก
อ
แล้วก็อุปการะเลี้ยงดูอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นตามความรู้สึกในใจอะเนาะพี่ฝนเนาะ
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าเราทำให้ไอ้ตัวนั้นน่ะตาย
จ้ะ อืม
เราก็ขอชดใช้กับเพื่อนพ้องของพวกเขาแล้วกันนะ
อืมอืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะอืมโอเค น่ารักมากเนาะแม่เนาะวันนี้ได้มาคุยกับพี่ฝนนะ
พอมาสัมผัสจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนน่ารักขยันหมั่นเพียรแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยคือเรื่องราวของฝนธนสุนทรนะคะ
อืม จ้ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ